สวัสดีค่ะ วันนี้ดี้จะมาพูดถึงเรื่องเอ่อถ้าเราเล่นบอนไซมะพร้าวแล้ว แล้วเราไม่มีเวลาดูแลเขาเนาะ สภาพก็จะเป็น แบบนี้เลยค่ะ เห็นไหมคะ คือก่อนหน้าที่ลูกดี้จะเข้าโรงเรียนน่ะ ดี้ดี้ก็ยังมีเวลาที่เอ่อกรีดยอดเนาะ แล้วยอดมันก็ยังเตี้ยอยู่ใช่ไหมคะ เออ ใครจำได้บ้างต้นเนี้ยต้นเนี้ยดี้ดี้เคยอัดนะคือตอนนั้นมันกำลังสวยเลยอะ แล้วพอมาวันนี้ดูสิคะ คือดี้ไม่มีเวลากรีดเลยเนาะแล้ว วันนี้พอถือว่าเออยังพอมีเวลาอยู่บ้างก็ก็มาดูเห็นไหมปรากฏว่าสภาพตามนี้เลยค่ะ คือ เขาก็สูงเขาไปเรื่อยๆเนาะอืม ก็ ก็ต้องกลับมานับหนึ่งใหม่นะคะ ไม่เป็นไร ถามว่ายังทันไหมก็ยังทัน เพราะว่าในในเมื่อเขาสูงแล้วใช่ปะเราก็จะทำเป็นบอนไซมะพร้าวทรงสูงไปเลยเนาะเพราะว่า จะตัดยอดเหรอก็ก็เสียดายในส่วนใบที่เขาเริ่มแตกแล้วเห็นไหม เนี่ยต้นต้นเนี่ยเริ่มสูงสูงไปแล้วอะ เนี่ย ด้วยดีไหม ไม่มีเวลา ดูแลเนาะก็ วันนี้ก็ ก็เลยจะมาหาวิธีแก้ไขแล้วกันเนาะทำอะไรไม่ได้แล้วก็มากรีดค่ะเดี๋ยวเรารับหนึ่งหนึ่งใหม่ไม่เป็นไร วิธีการกรีดก็เหมือนที่พี่เคย พูดไปใน หลายๆคลิปอะค่ะคือ ดี้ก็จะกรีดในส่วนที่ใยเนาะดี้จะใช้คำว่าใยนะก็คือใยในส่วนที่เขาหุ้ม หุ้มยอด มะพร้าวนะคะ คือถ้าเราไม่กรีดปุ๊บ ใยตัวเนี้ยก็จะ หุ้มไปเรื่อยๆแทงยอดสูงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆก็สูงไปเลยนะ ก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถามว่ายังทันไหมก็ มันก็ยังเป็นบอนไซมะพร้าวได้อยู่นะคะ เราก็จะเล่นเป็นแนวเอ่อต้นต้นสูงละกันเนาะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวดีให้เดี๋ยวดีให้ดูวิเบลออะแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวดี้ให้ดูใกล้ๆก่อนละกัน เห็นไหมคะ เห็นไหม ยอดเขาสูงแล้วเห็นไหม นะคะ เนี่ย ยอดสูง ยอดแทงสูงไปแล้ว เพราะว่านี่ พอดี้ไม่มีเวลากรีดไง เมื่อเมื่อกี้ดี้ดี้กรีดออกจากตรงนี้นะ นี่ดี้เอาตรงเนี้ยกรีดออกจากตรงนี้นะ ที่เขาหุ้มยอดอ่ะ อืม ถ้าจะมาตัดยอดอีกก็ ก็เสียดายไง ใช่ปะ ถ้าอยากจะเล่นทรงเตี้ยก็ ก็คือต้องวิธีแก้ไขคือ คือต้องตัดยอดนะคะ แต่ว่าในส่วนของต้นเนี้ยดี้เห็นว่าใบ ใบเขาเริ่มแตกแล้ว เห็น เห็นไหมคะเนี่ย เนี่ย ใบเขาแตกแล้ว ฉะนั้นเสียดายอ่ะ ไม่อยากจะไป ตัดยอดเขาเนาะ ก็เดี๋ยวจะแก้ไขด้วยการ เอ่อ ทำเป็นทรงสูงมาเลยละกันเนาะ ก็ เดี๋ยว เดี๋ยว เอ่อ เดี๋ยวชมตามคลิปกันเลยแล้วกันนะคะ ส่วนนี้อีกต้นเห็นไหมคะเนี่ย หลายๆคนถามมาว่าทำไมถึงใช้ผ้าปิด บอก บอก บอกเกร็ดความรู้ละกัน เรียก เรียกว่าเป็นเกร็ดความรู้แบ่งปันกันแล้วกันเนาะ คือการนำผ้าที่เราไม่ได้ใช้แล้วอะค่ะ มาหุ้มกะลาเนี่ย มันจะช่วยในเรื่องของป้องกันกะลาร้าวนะ ได้ในสเต็ปหนึ่งแล้วก็ได้ใน อืม ค่อนข้างดีเลยนะคะ เพราะว่า ช่วงนี้ก็หน้าร้อนใช่ไหมคะ หลายๆคนก็บอกกะลาแตก กะลาแตกอะไรเงี้ย เนี่ยเห็นไหม ไม่แตกนะ ไม่ ไม่แตกนะเห็นไหม นี่ อันนี้ดีเอาขวดเอาไว้ดามตรงก้นเนาะ ฝา เห็นไหมคะ นี่เห็นไหม เนี่ย ไม่ได้กรีดเขาไง เขาก็แทงไปเรื่อยๆ เห็นไหม ดูทรงดิ เสียทรงไปเลยอ่ะ อืม เสียทรงกันไปเลยเชียว อืม ไม่เป็นไร เนาะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ใจเราสู้สักอย่าง <laughs> ช่วงนี้อย่างที่ดีเคยบอกว่าดีก็จะแบบ ลูกชายเพิ่งเข้าโรงเรียนเนี่ยค่ะ ก็ ก็จะยุ่งนิดนึงเนาะ ก็พยายามแบ่งสรรเวลา เพื่อมาทำในเรื่องที่ตัวเองชอบเนาะ ก็ ก็เดี๋ยวมากรีดพร้อมดีเลยละกันค่ะ ขยับมาใกล้ๆหน่อย เนี่ย ดูดิ เห็นไหม โอ้ย ไม่เป็นไรนะ <laughs> ให้กำลังใจตัวเอง ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เนี่ยค่ะ ส่วนตรงนี้ดีก็จะ ตัดออกไปเลย ตอนนี้เปลี่ยนมาใช้คัตเตอร์ คัตเตอร์อันใหญ่นะ อืม ดี้กำลังคิดว่า ดี้จะตัด ใบนี้ออกเลยนะ เพราะว่า ก้านใบเขาแข็งแรงแล้วแหละ ไม่ต้องไปกลัวมันจะ หักจะอะไรเนาะ ไงขอตัดใบทิ้งก่อนแล้วกันเนาะ มัน เขาบังอะ มองไม่เห็นอะ ตัดออกไปเลย ตัดออกไปเลย เพื่อ ใบ ใหม่ที่จะขึ้นมาสวยกว่านี้นะคะ ได้ยินเสียงเพลงไหม ไม่รู้บ้านไหน มีงานหรือเปล่า หรือยังไง เปิดเพลงมาเพื่อแพ้ใช่ คัตเตอร์ใหญ่นี่มันก็กรีดลำบากเหมือนกันเนาะ กรีดเป็น ดอกไม้แล้วกัน จะได้ง่ายๆ เฉียบไปเลย บังไหม แล้วก็โยกหน่อยเนาะ โอเค โอเคค่ะ เห็นไหมดูดิ เดี๋ยวนะ เดี๋ยว เดี๋ยวดี้ให้ดูใกล้ๆนะ ว่าเนี่ย พอเราไม่มีเวลาดูเขาอะ อันนี้คือหนึ่งสาเหตุเลยที่ทำให้ ทำให้เขาสูงนะ ว้ายเกือบแล้วเกือบแล้ว ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่านี่ค่ะมาดูกันใกล้ๆเลย นี่เห็นไหม นี่คือสาเหตุหลักเลยทำให้เขาแทงยอดสูงไปเรื่อยๆคือคือตัวใหญ่ตัวนี้แหละ เขาก็จะห่อหุ้มยอดใช่ไหมแล้วก็แทงสูงไปเรื่อยๆสูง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 ขึ้นไปนะ นะ ฉะนั้นเราต้อง ถ้าเราจะกลับมาคืนชีพให้เขาใช่ไหม เราก็ต้อง เคลียร์ในส่วนของตรงนี้ออกนะคะ เนี่ย นี่ค่ะ นี่ก็จะกรีด สี่สิบห้าองศา เจ็ด เจ็ดสิบห้าองศาสิเนาะ เรียกอะไรดี เจ็ดสิบห้าใช่ไหม เพราะถ้าเก้าสิบมันก็จะตั้งฉากไปใช่ปะเออ เรียกเรียกเจ็ดสิบห้าองศาเนาะ คือไม่ได้ตั้งฉากนะคะ นะคะ เห็นไหมเนี่ยกรีดเงี้ย นี่เห็นไหม อะไรตัวอะไรอีกแล้วมดอีกแล้ว หวานเนาะดีหวาน มาไต่อยู่นั่น อืม นะคะนี่ เบลอ อืม ตรงนี้ดี้จะยังไม่ไม่กรีดออกนะรออีกพักหนึ่งก่อน อ่าต่อไปเห็นไหมเห็นไหมดี้กรีดออกไปแล้วชั้นหนึ่งนะ เนี่ยชั้นเนี้ย ชั้นเนี้ยถ้าเราไม่กรีดอีกนะก็จะแทงไปเรื่อยๆนะ ใกล้ๆเห็นไหม เนี่ยเนี่ยชั้นเนี้ย เวลากรีดก็กรีดเอียงงี้เจ็ด เจ็ดสิบห้าองศากรีดลงมาอย่างนี้ปรึ๊บอย่างนี้นะคะ แล้วก็หมุนไปอีกข้างนึงเห็นไหมก็จะกรีดตรงนี้ปรึ๊บไปอย่างเงี้ยให้เขาเนี่ยอย่างเงี้ยปรึ๊บ ให้มันชนกันนะอ่ะ นี่กรีดเลย เวลากรีดก็ อย่าลืมพยุงยอดเขาไว้ด้วยนะจ๊ะ พยุงยอดเขาไว้นิดนึงนะ วืบ วืบนะเห็นไหมคะเห็นไหมอ่ะนี่เห็นไหมออกมาแล้วนิดนึงเห็นไหม อ่าทีนี้กรีดด้านหนึ่งแล้วใช่ไหมคะเราก็หมุนหมุน กรีดอีกด้านหนึ่งซึ่งเดี๋ยวนะเดี๋ยวดีดูก่อน ทุกครั้งเวลาเรากรีดหรืออะไรเราดัดด้วยนะคะใบจะได้โค้งงอนะ อันนี้บอกเคล็ดลับเลยนะว่าอยากให้ใบโค้งงอต้องดัดช่วยนะจ๊ะ โอเคนะ อืม นี่ค่ะเห็นไหม ยังฟุบฟุบอืม อ่าเห็นเห็นไหมคะเห็นไหมเห็นไหม ทันไหมทันไหม นะ เห็นลักษณะทิศทางดีเวลากรีด เห็นไหมอ่าข้างหนึ่งถูกไหมแล้วก็ข้างเมื่อกี้ที่ดีกรีดเห็นไหมกรีดอย่างนี้มาเจ็ดสิบห้าองศาปึ๊บนี้เห็นไหม เห็นไหมคะนี่ตรงนี้เห็นไหม ตรงนี้เขาก็จะ ออกมาได้แล้วอันนี้ดีไม่อยากจะแหกเขานะดีก็จะใช้วิธี ค่อยๆกรีดทีละครึ่งทีละครึ่งนะอ่ะเห็นไหม ออกมาแล้ว อืม อืม อ่า โอเค นะ ต้นนี้เราจะทำแค่นี้ก่อนนะคะ นะ หัวยุ่ง นี่เห็นไหม ต้นนี้นะ ตรงนี้ดียังคงเอาไว้อยู่นะเห็นไหมคะ โฟกัสสิจ๊ะโอเคนี่เห็นไหม แล้วก็ เมื่อกี้ที่เป็นใยใช่ไหมคะหุ้ม หุ้มในในส่วนของยอดไว้ใช่ไหมเห็นไหม ดูนะ เห็นไหมเขาหายไปแล้วนะเห็นไหม แต่ดี้ ให้เขาหุ้มไว้อยู่นะดี้ยังไม่เอาออกหมดนะเพราะว่าเดี๋ยวตัว ตัวก้านมะพร้าวตรงเนี้ยเขาต้องแผ่อีกไงถูกไหม ใช่ปะพอเขาแผ่ปุ๊บเนี่ยแล้วเราค่อยมา กรีดตรงนี้ช่วยเพื่อที่จะได้ให้ใบเขาแผ่ขยายเหมือนคลิปก่อนหน้านี้ที่ที่ดีอัพลงไปถามคล้ายๆหลายๆคนถามว่าทำไมใบถึงกลางทำไมใบถึงอะไรเนี่ยแหละค่ะเคล็ดลับเลยบอกเลย นะ แต่คลิปนี้คือหัวข้อคือดีเอ่อ วิธีแก้ไขนะ <laughs> วิธีแก้ไขบอนไซมะพร้าวที่เราไม่มีเวลาดูแลแล้วยอดเขาสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ โอเคต้นนี้พอละนะต้นนี้พอละ เดี๋ยวเดี๋ยวต่อไปอีกต้นหนึ่งนะ ชอบชอบชอบ เวลารดน้ำก็ระวังนิดนึงนะคะ ก็หา หาเชือกบางๆอ่ะเชือกหรือด้ายบางๆมามาผูก ยอดไว้นะเพื่อที่จะได้กันไม่ให้ยอดเขาหักนะคะอันนี้ก็อีกหนึ่งต้นเห็นไหมคะเห็นไหม อย่าลืมนะใครใครที่มีปัญหากะลาแตกกะลาอะไรพวกนี้เคล็ดลับอีกหนึ่งอย่างก็คือ หาผ้ามาคลุมไว้นะคะจะได้กันแดด กันกะลาร้าวด้วยนะคะ ตัวนี้ก็ปัญหาเดียวกันเลยคือ คือไรคือไร คือยอด เขาสูงขึ้นไปเรื่อยๆ เพราะเราไม่มีเวลาดูแลเขานะ ก็เหมือนเดิมค่ะ ก็ ก็กรีดยอด ช่วงหลังที่ดี้เอ่อเล่นบอนไซเนี่ย ดี้จะพยายามให้ทุกต้นที่ดี้ดูแลและปลูก ใบแตกนะ ดี้ถึงจะเรียกว่า เออ เฮ้ย มันแบบบอนไซมะพร้าวจริงๆอ่ะ มันแบบ กว่ามันจะแตกอะเนาะ อืม อืม นะ อันนี้คือวิธีการดัดนะคะ ถ้าเราไม่กรีดบอกได้เลยว่าจะ จะแทงยอดเหมือนตรงนั้นอะ อืม เล่นบอนไซมะพร้าวต้องมีเวลาเนาะ ต้องมีเวลากรีดเนี่ยเขาด้วยเรานี่ ไอ้นี่ ไอ้ที่พูดนี่คือกำลังย้อนไปถึงตัวเองนะ คือแบบว่า อีแม่คะ อีแม่ มีลูกนะคะ แล้วอีแม่ก็ต้อง ทำงานบ้านโน่นนั่นนี่ แล้วอีแม่ยังจะมา เล่นบอนไซมะพร้าวอีกหรอ ก็คนมันชอบเนาะ คนเรามันชอบไม่เหมือนกันถูกปะ เออ ทำไมวะ ฉันเป็นผู้หญิงฉันเล่นบอนไซมะพร้าวไม่ได้ไง อืม ถูกปะ วันนี้พูดเยอะไหม วันนี้มีความรู้สึกตัวเองพูดเยอะ สงสัยจะอัดอั้น ว้าย โอ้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  เมื่อกี้ เมื่อกี้เกลือบเนี่ยค่ะ พอแล้ว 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 ดีพอแล้ว เดี๋ยวยอดหักกลัว แอบ มือ ไปนิดนึงเนาะ โอเค กรีดยอดช่วยแล้ว แล้วก็หลังจากนี้ก็ รอกรีดในส่วนของก้านใบนี้ออกไปเนาะ แล้วก็รอจนกว่าใบเขาจะแตกนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้ สำหรับคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์ฝากกดติดตามฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ไม่ได้หนีหายไปไหนนะ ยังคงเล่นบอนไซมะพร้าวอยู่ เพียงแต่ว่ายังไม่ค่อยมีเวลาเห็นไหมคะด้านหลังเห็นไหมเห็นไหม เพิ่งจะซักผ้าลูกเสร็จนะคะ ก็ก็เลยมีเวลานิดนึงเนาะ ก็ ยังไงฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ งั้นวันนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ บ๊ายบายค่ะ